สรุปหนังสือ The Millionaire Fastlane เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐี เคล็ดลับเปลี่ยนคุณเป็นเศรษฐีง่ายๆ ผู้เขียน เอ็ม เจ เดอมาโค หนังสือเล่มนี้นะครับ เขาบอกว่ามันมีอยู่สามเส้นทางในชีวิตครับ ที่ถ้าเกิดว่าคุณจะเลือกเดินเพื่อสร้างความรวยให้กับตัวเองเนี่ย มันมีอยู่สามเลนเท่านั้นครับ ก็คือเลนช้า เลนเร็ว และก็ฟุตบาท และแน่นอน หนังสือเล่มนี้นะครับ จะสอนให้คุณเนี่ยเดินบนเลนเร็วครับ ให้คุณสร้างตัวได้เร็วที่สุด และมีความร่ำรวย หนังสือเล่มนี้มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับความร่ำรวยนะครับ การสร้างตัวเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันเลยนะครับ เลนแรกนะครับ ก็คือเลนฟุตบาท ก็คือเส้นทางที่เป็นความมั่งคั่งของคุณเกิดมาจากเงินเดือนครับ และพ่วงมาด้วยหนี้สิน และก็บัตรเครดิตต่างๆ เงินเชื่อต่างๆครับ ที่คุณได้สร้างเอาไว้จากการที่คุณไม่ได้บริหารจัดการทางการเงิน และเวลาที่คุณได้เงินมาเท่าไหร่ คุณก็ใช้ไปจนหมดเลยครับ ส่วนใหญ่จะหมดไปกับของที่ฟุ่มเฟือย ใช้เงินเกินตัว แล้วก็ไม่คิดที่จะเรียนรู้วิธีการบริหารการเงินเลย และอันต่อมาคือเลนช้าครับ เลนช้าก็คือเส้นทางที่มีความมั่นคงของคุณเกิดมาจากเงินเดือนเช่นเดียวกัน แต่ว่าเลนนี้ไม่ได้สร้างหนี้สินนะครับ แต่ว่านำเงินที่มีไปลงทุนเพื่อให้เงินนั้นงอกเงย มักเก็บเงินเพื่ออนาคต ทำงานเพื่อคนอื่น หรือเอาง่ายๆครับ เรียกได้ว่าเป็นลูกจ้าง พยายามอัปเกรดตัวเองด้วยการไปเรียนบ้างล่ะ ไปเรียนอะไรต่างๆนานาเพิ่มเติม มีค่าใช้จ่ายแพงๆ แต่ผลงานนะครับ กลับออกมาไม่ค่อยมีอะไรเลย ไม่มีความเปลี่ยนแปลง และแน่นอน คนที่อยู่ในเลนช้าเนี่ย มักจะเป็นคนที่ทำงานหนัก อนาคตของคุณก็จะเป็นได้แค่หัวหน้าที่ทำงานหนักขึ้นไปอีก และมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นเพียงนิดหน่อยเท่านั้น คุณจะรวยตอนแก่จากการเก็บเงินหรืออาจจะมีเงินเก็บ แต่แน่นอน ถ้าเกิดการลงทุนของคุณได้ดี ได้ผลลัพธ์ดีนะครับ ก็อาจจะมีเงินเพิ่มขึ้น แต่ยังไม่สามารถทำให้คุณร่ำรวยได้ครับ อันต่อมานะครับ เรียกว่าเลนเร็ว ก็คือเส้นทางที่ความมั่งคั่งของคุณเกิดมาจากกำไรของธุรกิจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ของผู้ที่ร่ำรวยติดลำดับโลกหรือระดับประเทศเนี่ย เขาเป็นเจ้าของธุรกิจครับ ไม่มีมนุษย์คนไหนนะที่เป็นแบบมนุษย์ที่ร่ำรวยและเป็นลูกจ้างนะครับ ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เลนในความร่ำรวยเนี่ย ก็คือหรือเลนเร็วเนี่ย จะเป็นสิ่งที่คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเขาจะบอกว่า ฉันกุมชะตาชีวิตของตัวฉันเองเท่านั้น ฉันไม่เป็นลูกจ้าง ฉันไม่ทำงานให้คนอื่น ฉันจะผลิตในเรื่องของระบบขึ้นมา เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้มักจะมีวิสัยทัศน์นะครับ เกี่ยวกับการสร้างระบบ ยกตัวอย่างถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็น ซี พี ครับ อ่า ซี พี ที่เขาสร้าง เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ หรืออาจจะเป็น เค เอฟ ซี นะครับ ที่เขาสร้างแฟรนไชส์ไก่ทอดนะครับ แมคโดนัลด์ นะครับ แฮมเบอร์เกอร์ อะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะหมั่นสร้างระบบอยู่เสมอครับ และแน่นอนเขาจะสร้างระบบที่คนอื่นเขายอมจ่ายเงินให้ เช่นเวลาที่คุณจะเป็นเจ้าของเซเว่น คุณต้องไปจ่ายเงินค่าแฟรนไชส์ครับ แน่นอนมันเป็นระบบที่คุณไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปลงมือทำอีกต่อไป และคุณจะรวยเร็วและมีรายได้แบบ Passive Income มีความสุขสนุกกับชีวิตได้ตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆเลยทีเดียวครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะร่ำรวยได้อย่างรวดเร็ว คุณก็ต้องเดินไปบนเส้นทางเลนเร็วครับ เอ็ม เจ เนี่ยซึ่งเป็นผู้เขียนนะครับ เขาไม่เชื่อว่า เฮ้ย การที่เราจะเรียนหนังสือเข้ามหาลัยดีๆนะ จะต้องทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ร่ำรวยผิดครับ บางทีความร่ำรวยมันไม่ได้เกี่ยวกับใบปริญญาหรืออะไรเลย แต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้เราไม่เรียนหนังสือนะครับ เราจะต้องเรียนหนังสือเพื่อที่เราจะได้มีความรู้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ็ม เจ เขาบอกว่ามันจะไม่มีความหมายอะไรเลย ถ้าเกิดว่าคุณทำตามทฤษฎีนะครับ ต่างๆที่คุณเคยได้ยินมา หรือถ้าคุณทำตามคำสอนนั้น คุณจะไปรวยเอาตอนแก่ แน่นอนสิ่งที่พ่อแม่เรานะครับ มักจะพูดกับเราก็คือ โอเคลูกทำงานให้จนอายุเกษียณ อยากจะใช้ชีวิตใช่ไหม ต้องอายุหกสิบค่อยใช้เงินหรือไปเที่ยวได้ แน่นอนคุณจะยังมีพลังเพียงพอไหมครับ คุณจะยังแข็งแรงหรือเปล่า คุณจะยังสุขภาพดีอยู่ไหมครับ คุณจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือเปล่า หรือคุณจะแบบปวดแขนปวดขาหรือเดินทางไปไหนไม่สะดวกนะครับ คุณจะสนุกกับเงินที่มีได้ไหม คำตอบก็คือไม่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือเล่มนี้นะจะบอกทางลัดให้กับคุณนะครับ ในการที่คุณจะเป็นเศรษฐีได้ง่ายๆเลยทีเดียว การที่เอาชีวิตนะครับไปฝากไว้กับการลงทุน คุณจะต้องคอยกังวลว่าหุ้นจะตกไหม ราคาจะเหลือครึ่งเดียวเมื่อไหร่ก็ได้ เอ็ม เจ เขาบอกว่ามันเป็นเส้นทางที่วุ่นวายขลุกขลักและอันตราย เขาย้ำว่าเงินเดือนของคุณเนี่ยไม่ได้ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่มันจะขึ้นทีละนิด ยกตัวอย่างละกันตอนที่โอป้าเป็นมนุษย์เงินเดือน โอ้โห ดีใจมากเงินเดือนขึ้นห้าร้อยบาทครับ โอ้โห ดีใจมากเงินเดือนขึ้น หนึ่งพัน บาทครับ ดีใจมากนะครับ ตั้งแต่ทำงานบริษัทมานะ เจ็ด ปี เคยได้โบนัสอยู่ สอง ครั้งนะครับ เพราะว่าบริษัทเนี่ยเขาก็ทำเรื่องจ่ายแค่นี้ครับ นอกนั้นเขาก็ไม่ได้เพิ่มโบนัสให้กับพนักงานอีกเลย แน่นอนครับ ก่อนที่คุณจะรู้ตัวอีกทีนะครับ คุณก็ต้องมาพบกับความจริงอันแสนเจ็บปวดครับ ที่ว่าเงินเดือนของคุณเนี่ยหยุดโตซะแล้วครับ ซึ่งมันไม่พอใช้หลังเกษียณหรอก แน่นอนนะครับ ไอ้จุดนี้เช่นเดียวกันที่โอป้าอยากจะบอกพี่ๆว่า เฮ้ย พอโอป้ารู้สึกว่า เฮ้ย เงินเดือนมันไม่เติบโต โอป้าก็เลยคิดที่จะลาออกจากงานในตอนนั้นด้วยนะครับ บริษัทนะครับไม่ได้จ่ายเงินเดือนตามสิ่งที่คุณทำหรอกครับ แต่จ่ายเงินตามเวลาที่คุณทำต่างหาก ต่อให้คุณทำงานมากกว่าคนอื่นๆ คุณก็ได้เงินเท่าเดิมครับ หรืออาจจะเป็นบางองค์กรที่เป็นเกี่ยวกับงานขายอาจจะมีคอมมิชชั่น แต่สุดท้ายครับ ค่าคอมมิชชั่นก็จะมีเพดานของค่าคอมมิชชั่นอยู่ดีจริงไหมครับ หรือถ้าเป็นโบนัสเนี่ยก็จะมีเพดานของโบนัสอยู่ดีจริงไหมครับ การทำมากแต่ได้น้อยนั่นคือวิถีของมนุษย์เงินเดือนครับ และคนส่วนมากนะครับก็มักจะคิดว่าเออถ้างั้นฉันเก็บเงินออมเงินก็แล้วกัน ฉันจะได้รวยๆ การออมเงินเอาไว้เฉยๆอันตรายมากครับ เพราะว่าเงินจะเฟ้อและกินเงินออมของคุณไปจนหมด เงินเฟ้อก็คือการที่ข้าวของแพงขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัว และพอคุณรู้ตัวเนี่ยคุณก็พบว่าอาหารแพงขึ้นห้าเท่าแล้ว อาหารจานละยี่สิบบาททุกวันนี้มีไหมครับ ไม่มีครับ มีแต่สี่สิบห้าสิบขึ้นไป และตอนนี้อาจจะเป็นร้อยบาทแล้วสำหรับบางเจ้า ถ้าเกิดว่าคุณลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนไม่สูงพอ เงินของคุณก็ไม่ได้งอกเงยไปมากเท่าไหร่นัก หลังจากที่คุณนำมาคิดกับเงินเฟ้อแล้ว มันอาจจะเพียงพอต่อการใช้ชีวิตหลังเกษียณจริงๆ หรือเปล่าครับ นั่นต้องถามว่าหรือเปล่าครับ มันเพียงพอจริงๆหรอ คำตอบก็คือไม่ แน่นอนครับคุณคิดแบบนี้แน่นอนคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าต้องเรียนสูงอ่าจบสูงๆมีใบปริญญาเรียนมหาลัยดีๆจึงจะประสบความสำเร็จได้มันไม่ใช่เลยครับเพื่อนของโอป้านั้นเรียนเก่งมากเลยครับตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงมหาลัยสุดท้ายแล้วนะครับก็ประสบความล้มเหลวในชีวิตเช่นเดียวกันครับมันอยู่ที่ว่าคุณประยุกต์ใช้อย่างไรเนาะนะครับและแน่นอนการที่บางคนลำบากไปเรียนถึงเมืองนอกจ่ายค่าเล่าเรียนแพงๆเนี่ยเพื่อให้ใบปริญญาจากเมืองนอกจนพวกเขาเนี่ยอาจจะลืมคิดถึงต้นทุนค่าเสียโอกาส ต้นทุนค่าเสียโอกาสคืออะไรครับสิ่งที่คุณเนี่ยอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์นะครับอย่างเช่นบางคนเนี่ยเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็อาจจะมีประสบการณ์อีกแบบแต่บางคนเนี่ยต้องเรียนแบบจบสูงๆก่อนนะถึงมาทำงานคุณก็จะอาจจะมีต้นทุนค่าเสียโอกาสครับคือเสียเวลาที่คุณไม่ได้เรียนรู้เหมือนคนอื่นๆนั่นเอง ต้นทุนค่าเสียโอกาสของพวกเราคืออะไรรู้ไหมครับก็คือการเสียเงินหรือเสียเวลาไปกับการเรียนหลายๆใบปริญญาอย่างไงล่ะครับไม่ได้บอกว่าการเรียนเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยกตัวอย่างเช่นคุณเนี่ยเรียนปริญญาเอกหนึ่งใบใช้เวลาเรียน สามถึงห้า ปีถ้าคุณเรียนจบแบบเร็วเลยที่สุดก็คือสามปีนะครับนั่นก็คือสามสิบหกเดือน แน่นอนครับสามสิบหกเดือนที่คุณจะไม่ได้รับเงินเดือนนะครับถ้าเกิดว่าคุณเปรียบเทียบกับคนที่เขาทำงานไปหรืออาจจะเรียนไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนสิ้นปีมีโบนัสอีกสามเดือนเงินที่คุณเสียไปก็คือสามสิบเก้าเดือนครับถ้าคุณได้เงินเดือน สามหมื่น บาทคุณจะสูญเสียเงินไปเกือบ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทกันเลยทีเดียวแลกกับค่าเสียโอกาสในการเรียนเอาใบปริญญาเอกครับแต่อย่าลืมว่านี่ยังไม่ได้การคิดแบบเรื่องค่าเล่าเรียนต่างๆนะครับหรือค่าเดินทางต่างๆค่าหนังสือต่างๆค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเรียนเยอะๆอีกนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับเสียไปเลยครับหลายแสนหลายล้านไม่ว่าจะเป็นเงินและเวลาของคุณครับ นั่นแปลว่าคุณใช้เงินลงทุนกับใบปริญญาที่สูงมากๆเลยครับดังนั้นมันเหมือนกับว่าคุณเริ่มต้นชีวิตจริงได้ช้ากว่าใครเหมือนปล่อยให้เพื่อนๆเนี่ยสร้างตัวไปก่อนแล้วคุณค่อยเริ่มอะไรประมาณนี้ครับ และแน่นอนมันไม่มีอะไรเป็นหลักประกันแล้วก็รับประกันให้คุณได้เลยครับว่าใบปริญญาเนี่ยที่คุณยอมแลกเวลาแลกเงินไปเนี่ยจะทำให้คุณเงินเดือนสูงโอป้านะครับเคยเห็นคนรู้จักเนี่ยจบเมืองนอกมานะครับก็สตาร์ทเงินเดือนที่ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น โอ้โหสตาร์ทเท่ากับคนที่จบปริญญาตรีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลองคิดดูสิครับว่าต้นทุนค่าเสียโอกาสเนี่ยมันเสียไปเท่าไหร่กันและแน่นอนค่าเสียโอกาสจากการต่อยอดเงินนั้นก็ยังมีด้วยนะครับคุณต้องนับด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าวันนี้คุณยังเรียนอยู่กับอีกแบบนึงคุณทำงานไปด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเรียนคู่กันไปด้วย คุณเนี่ยก็ยังสามารถต่อยอดเงินนั้นได้ไม่เหมือนกับคนที่เรียนอย่างเดียวแต่ยังไม่ทำงานนะครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่เปิดร้านขายของทั่วไปร้านขายข้าวเนี่ยยังรวยกว่าด็อกเตอร์ซะอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้พวกเขาจะเรียนไม่สูงครับแต่ว่าแต้มต่อของพวกเขาคือสร้างตัวได้เร็วกว่าดังนั้นค่าเสียโอกาสจึงน้อยกว่าด้วยครับ ไม่มีใครที่รวยได้ในช่วงเวลาเพียงข้ามคืนยกเว้นถูกหวยแต่มันก็ไม่ยั่งยืนอยู่ดีและไม่มีใครจนได้ในชั่วข้ามคืนเช่นเดียวกันยกเว้นการพนัน แต่ความร่ำรวยเนี่ยมันมาจากสิ่งที่คุณลงมือทำทุกวัน สะสมนะครับเหมือนปลูกเมล็ดพันธุ์ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นการร่ำรวยคือการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งการร่ำรวยครับแต่คุณจะต้องไม่ลืมนะครับว่าหากคุณลงมือทำหรือขยันผิดที่ผิดที่ในที่นี้คือผิดเลนครับหรือขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยอ่ะเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยขยันในที่ที่ผิดเลนก็จะรวยได้เร็วช้าแตกต่างกันคนที่ทำสิ่งเดิมแต่หวังผลลัพธ์แบบใหม่นั่นก็คือคนบ้าไปแล้วครับดังนั้นหากไม่พอใจกับเลนปัจจุบันของคุณคุณจะต้องเปลี่ยนทั้งวิธีคิดวิธีทำและก็สิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อความร่ำรวยของคุณด้วยเช่นเดียวกันครับ และเลนเร็วนะครับหรือเส้นทางที่จะทำให้คุณร่ำรวยอย่างรวดเร็วก็คือคุณจะต้องสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองครับ คนที่อายุน้อยและประสบความสำเร็จได้จนร่ำรวยมีเยอะมากเลยนะครับในยุคนี้เนาะดูเหมือนว่าเขาจะสำเร็จได้ในชั่วข้ามคืนแต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาต่างใช้เวลาเป็นปีครับกว่าจะมาถึงจุดนี้เช่นเดียวกันพวกเขาก็ต่างสะสมนะครับชั่วโมงบินของพวกเขาเช่นเดียวกันถ้าคุณอยากจะร่ำรวยในชั่วข้ามคืนนั่นคือวิธีการที่ผิดครับเพราะว่ามันมีแนวโน้มที่คุณจะทำอะไรที่เสี่ยงมากเกินไปจนมองไม่เห็นโอกาสในชีวิตและแน่นอนคุณต้องใช้ความเสี่ยงและต้องใช้เวลามากเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยในการร่ำรวยเนี่ยมันคือเรื่องของการวางแผนครับวางแผนให้ดีมองให้ไกลและก็มองให้เป็นระยะยาวนะครับธุรกิจที่คุณสร้างเนี่ยมันจะต้องสามารถดำเนินต่อไปได้แม้คุณไม่ต้องคอยดูมันทุกวันแม้วันที่คุณขี้เกียจวันที่คุณอาจจะป่วยหรือวันที่คุณไม่อยากจะทำมันก็ยังทำงานและทำเงินให้กับคุณได้สิ่งนี้เรียกว่าอะไรครับ Passive Income ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐีให้ความสำคัญกับการสร้างระบบนะครับที่จะให้เงินเนี่ยทำงานนะครับแล้วก็แบบทำเงินได้เรื่อยๆโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไปครับ วิธีการเริ่มต้นนะครับในเลนเร็วมีอยู่สามข้อก็คือหาตลาดที่มีความต้องการก่อนครับวันนี้ถ้าเกิดว่าตลาดนะครับมันต้องการอะไรและคุณทำสิ่งนั้นไปยกตัวอย่างบ้านเราแล้วกันมีปัญหาเรื่องโรคระบาดถูกไหมครับแล้วเราทำเรื่องน้ำกระชายขาวเข้าไปฟ้าทลายโจรเข้าไปวิธีป้องกันตัวเองจากโควิดเห็นไหมครับตลาดต้องการและหลังจากนั้นเนี่ยคุณมาวางแผนธุรกิจครับว่าคุณจะทำอะไรยังไงเช่นโปรโมทเนี่ยโซเชียลมีเดียอะไรนะครับทำคอนเทนต์แบบไหนนำเสนอแบบไหนอันนี้เป็นต้นและหลังจากนั้นเนี่ยก็มาดูซิว่าเอ๊ะเรามีทักษะอะไรที่จะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมและมันจำเป็นต่อธุรกิจเราเช่นเราต้องเรียนยิงแอดไหมเราต้องเรียนตัดต่อรูปและวิดีโอหรือเปล่าหรือเรียนการตลาดหรือเปล่าอันนี้เป็นต้นครับ และสิ่งสำคัญข้อต่อมานะครับถ้าอยากร่ำรวยจงเลิกเป็นผู้บริโภคครับจงเปลี่ยนมาเป็นผู้ผลิตเพราะว่าไม่มีใครจ่ายเงินให้กับผู้บริโภคแต่เขาจะจ่ายเงินให้กับผู้ผลิตมากกว่าจงหันมาเรียนรู้ที่จะใช้มุมมองของผู้ผลิตมองให้เห็นว่าเบื้องหลังสินค้าที่คุณใช้เนี่ยเขาทำมันยังไงทำไมเขาถึงขายได้และเขาขายอย่างไร แน่นอนคุณจะได้เรียนรู้โมเดลธุรกิจที่อยู่เบื้องหลังมัน เอ็ม เจ นะครับหรือผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าการทำสิ่งที่คุณรักเนี่ยมันเป็นคำแนะนำที่ห่วยแตกมากๆครับเพราะว่าลูกค้าไม่สนใจหรอกว่าคุณจะรักสิ่งที่ทำไหมลูกค้าสนใจแค่ว่าสิ่งที่คุณทำมันมีประโยชน์กับพวกเขาไหมก็เท่านั้นเอง แน่นอนสิ่งที่คุณทำมันจะต้องมีประโยชน์ครับถ้าไม่มีประโยชน์เขาจะไม่จ่ายเงินให้กับคุณหรอกครับมันเสียเวลา และสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะต้องเหมาะสมกับกลุ่มลูกค้านั้นๆด้วยเช่นอย่าขายกระเป๋าหรูหราราคาแพงให้กับคนหาเช้ากินค่ำเขาไม่ซื้อหรอกครับ เพราะว่าแค่เงินจะกินข้าวเนี่ยเขายังมีไม่พอเลยเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำการขายให้กับคนที่ใช่เท่านั้นมันไม่เกี่ยวว่าคุณเจอคนเยอะคุณจะต้องขายให้กับคนที่ใช่เท่านั้นครับคุณจึงจะได้เงินเพิ่ม คุณสามารถทำสิ่งที่คุณรักได้แต่สิ่งนั้นมันไม่ได้มีคุณชอบแค่คนเดียวดังนั้นคุณจะไปได้ดีมากๆก็ต่อเมื่อคุณคือสุดยอดของวงการนั้นๆครับ ถ้าคุณอยากร้องเพลงเต้นรำหรือเป็นนักแสดงเตรียมตัวเหนื่อยได้เลยเพราะว่ามีคนเพียงแค่หยิบมือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะรอดไปถึงจุดที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ เทคนิคในการหาไอเดียทำธุรกิจนะครับก็คือคุณจะต้องหมั่นคิดหาไอเดียอยู่เสมอแล้วก็นำมันไปทดลองให้เร็วที่สุด test content อยู่บ่อยๆ test การโปรโมทการตลาดอยู่บ่อยๆอย่าหยุดที่จะเรียนรู้จงพัฒนาตัวเองทุกๆวัน และจงจำไว้เลยว่าความมั่งคั่งเนี่ยหรือความร่ำรวยนะครับไม่ได้หมายถึงเพียงแค่เงินเพียงอย่างเดียวแต่ยังรวมไปอีกสามด้านก็คือความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวก็คือความมั่งคั่งเนาะเพราะว่าเรามีความสุขกับครอบครัวความสัมพันธ์กับเพื่อนกับแฟนกับลูกๆและสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุดท้ายก็คืออิสรภาพทุกๆอย่างเช่นอิสรภาพในการใช้ชีวิตอิสรภาพในเรื่องของเวลาเป็นต้น มีคนจำนวนมากมีเงินแต่พวกเขาไม่มีความสุขจากเงินเพราะว่าพวกเขามีร่างกายที่ทรุดโทรมเจ็บป่วยหรือบางคนเนี่ยมีเงินเยอะแต่ว่ามีครอบครัวที่แตกร้าวแล้วก็ไร้ซึ่งอิสรภาพในชีวิตแบบนี้คงไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่จำไว้เลยว่าถ้ามีเงินก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีสุขภาพที่ดีแล้วก็มอบอิสรภาพให้กับคุณได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จงจำไว้เลยนะครับว่าเศรษฐีเนี่ยเลือกทุกๆอย่างไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจนมักจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะถ้าฉันเนี่ยรวยฉันจะต้องเสียสุขภาพหรือเปล่าเพราะว่าฉันทำงานหนักอันนี้ไม่จริงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าอยากมีเงินและได้ใช้เงินแล้วก็ได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้เนี่ยหรือมีความมั่งคั่งในสามด้านนี้ก็จงเปลี่ยนมาอยู่เลนเร็วซะ สรุปในช่วงท้ายนะครับอีกครั้งเพื่อให้คุณเข้าใจแบบง่ายๆเร็วๆนะครับ เส้นทางสู่ความมั่งคั่งมีอยู่สามเส้นทางนะครับก็คือเส้นทางยากจนเส้นทางรวยช้าเส้นทางรวยเร็วนะครับเส้นทางยากจนเนี่ยความมั่งคั่งมาจากเงินเดือนบวกหนี้สินไม่มีการวางแผนทางการเงินนะครับได้เงินมาก็ใช้หมดก่อนหนี้ไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้จักวิธีการออมเงินไม่รู้จักวิธีการบริหารจัดการเงินเส้นทางการรวยช้าก็คือความมั่งคั่งมาจากเงินเดือนบวกการลงทุนแน่นอนครับยังเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่แต่ว่าอัปเกรดตัวเองด้วยการเรียนให้เยอะขึ้นรู้สึกว่าจะฉลาดขึ้นเวลาเรียนแต่สุดท้ายก็รวยตอนแก่แน่นอนครับไม่ใช่เส้นทางแห่งความร่ำรวยและอันสุดท้ายเส้นทางแห่งความรวดเร็วความมั่งคั่งเนี่ยมาจากกำไรของธุรกิจและมูลค่าของธุรกิจที่เราสร้างขึ้นเศรษฐีให้ความสำคัญกับการสร้างระบบการสร้างเงินล้าน คือการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับคนนับล้าน และเขายอมซื้ออะไรบางอย่างจากระบบนั้น และก็จ่ายเงินให้ และเศรษฐีเชื่อว่าเขาควบคุมชะตาชีวิตของตัวเอง เศรษฐีรวดเร็วนะครับ ทำอะไรทุกๆอย่างรวดเร็ว ลงมือทำอย่างรวดเร็ว ถ้ามีไอเดียก็จะลงมือทำอย่างรวดเร็วครับ และสรุปนะครับในเรื่องของเงินกับความมั่งคั่งในช่วงท้ายอีกครั้งให้ฟังนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยากมีอิสรภาพการเงินเพื่ออะไรครับ เราบอกว่าเราอยากมีเงินสามารถคิดต่อไปอีกได้ไหมครับว่า เอ๊ะเราอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรง และอยู่กับลูกๆสามีภรรยา อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ อยู่กับคนที่เรารัก เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตต่างๆ คนจำนวนมากเนี่ยเข้าใจผิดเรื่องเงินกับความมั่งคั่งนะครับ โอป้าเองก็เคยเจอสิ่งนี้ ความมั่งคั่งคือความเหลือเฟือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีเงินแต่เราสุขภาพไม่ดีอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ แต่เงินเนี่ยช่วยให้คุณมีสิ่งนี้ได้ เพราะฉะนั้นเงินมันคือองค์ประกอบอย่างหนึ่ง แน่นอนคุณไม่สามารถจะโยนเงินไปตุ้มแล้วบอกว่าเฮ้ยจงทุกอย่างเนี่ยจงเกิดขึ้นทันที อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ แต่อย่างที่บอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ดี หรือการมีเงินดีๆเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการสร้างแล้วก็รักษาให้ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเนี่ยมันไม่สามารถมอบทุกอย่างให้คุณได้ แต่ในเรื่องของความมั่งคั่งสามารถมอบการเงินให้กับคุณได้ เข้าใจให้ถูกนะครับ เมื่อคุณเกิดความมั่งคั่งเหลือเฟือก่อนนะครับ โดยอาจจะเป็นสิ่งใกล้ตัวมีความรักมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่บ้านคุณเนี่ย มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเงินครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยที่มีความสัมพันธ์ที่ดีครับ ก็จะมีการเงินที่ดี แน่นอนถ้าเกิดว่าคนส่วนใหญ่ที่มีปัญหาการเงินนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค้นพบว่ามีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณโฟกัสนะครับ ไปที่ความมั่งคั่งเหลือเฟือ แล้วเงินจะเริ่มตามเพิ่มเข้ามาให้คุณนะครับ ส่วนสรุปในช่วงท้ายนะครับ ในส่วนของ part ที่เป็นการหาไอเดียทางธุรกิจนะครับ ก่อนหน้านี้เราบอกว่าเศรษฐีทุกคนเนี่ยหรือคนที่อยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะหมั่นคิดหาไอเดียอยู่เสมอ บอกได้เลยครับว่าถ้าคุณมีไอเดียอะไรในหัวนะ ให้เอาไปลงมือทำทดสอบไอเดียนั้นเลย แล้วก็อย่าหยุดเรียนรู้ และเทคนิคเพิ่มเติมครับ ฟัง podcast นะครับ หรืออาจจะเป็น audio เสียงไลฟ์สดนะครับ ระหว่างที่คุณแบบอาจจะขับรถไปทำงานนะครับ แต่นี่คุณจะฟังเพลงอกหักรักคุดนะครับ หรือฝึกที่จะวิเคราะห์คู่แข่งของคุณ วิเคราะห์สินค้าต่างๆที่คุณพบเจอ เขาทำอะไรกันยังไง มีกลยุทธ์อย่างไร ศึกษากลยุทธ์คู่แข่งนะครับ และแน่นอนเมื่อคุณศึกษามากพอครับ คุณก็จะสามารถที่จะมีไอเดียทางธุรกิจได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ และสรุปตัวสุดท้ายนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่จะทำรายได้เพิ่มให้คุณก็คือการขายครับ หรือการหารายได้เพิ่ม แน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขายสินค้านะ สินค้าจะต้องมีประโยชน์กับลูกค้า ถึงขั้นเขายอมจ่ายเงิน สินค้าจะต้องเหมาะกับลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นจงขายในสิ่งที่ใช่ และจงขายกับคนที่ใช่ ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยมีอยู่จริง จงขายในอาชีพที่ใช่ ในสินค้าที่ใช่ ในลูกค้าที่ใช่ ในสภาพแวดล้อมที่ใช่ และองค์ประกอบที่ใช่ จึงจะทำให้คุณร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ไอเดียเยอะเลยใช่ไหมครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐี เพราะฉะนั้นคุณรู้แล้วว่าเศรษฐีเขาทำอย่างไรเขาจึงร่ำรวยนะครับ และนี่ก็เป็นสรุปจากหนังสือเล่มหนาๆนะครับ มาเพียงแค่ ยี่สิบ กว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาในการฟังหนังสือเสียงนี้นะครับ สำหรับทุกท่านที่อยากจะเรียนสดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรียน เอ็น แอล พี สด เรียนการตลาดออนไลน์สดนะครับ โอป้ามีไลฟ์สดนะครับใน TikTok ช่วงเวลา เก้าโมงสิบห้า นะครับเป็นต้นไป โดยการที่คุณ search ชื่อโอป้าอีสานนะครับทุกๆช่องทางได้เลย ทุกช่องทางของโอป้านะครับใช้ชื่อเดียวกันเลยคือโอป้าอีสานภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ เก้าโมงสิบห้า เป็น special live ครับไม่มีอัดเนาะแล้วก็อีกไลฟ์สดอีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือ สิบแปดนาฬิกาเวลาประเทศไทยสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับตั้งนาฬิกาปลุกของคุณไว้เลยนะครับ สิบแปดนาฬิกาเนี่ยเราไลฟ์สดที่เพจ Facebook และก็ TikTok นะครับและแน่นอนในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีเป็น special live นะครับที่ในช่องทาง YouTube เช่นเดียวกันครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับที่แบบโอ้โหสรุปหนังสือเล่มหนาๆเนี่ยมาได้เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วคุณชอบนะครับก็พิมพ์ชอบใต้คอมเมนต์ให้โอป้าหน่อยแล้วกันเนาะเป็นกำลังใจให้โอป้านะครับวันนี้โอป้าอีสานมาสเตอร์โค้ช เอ็น แอล พี สวัสดีนะครับ